กินแต่ปลาไต้หวัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่คือคุณแม่นะคะยามเช้าให้อาหารปลานะคะ
โอ้ พระอาจารย์หลายแห้ง
ค่ะให้อาหารปลา
เยอะมาก
ปลาเยอะมากค่ะท่านผู้ชม
แสดงว่าโตแล้วนะ
ปลาเยอะมากเลยแล้วก็ตัวโตด้วยนะคะ
ไอ้ไหนมันกินเก่งได้กว่าเขามันก็โตกว่าเขา
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะท่านผู้ชมคะ
วันนี้เรามียูทูบเบอร์สองคน มาดูผลงานของคุณ
ติดตามชีวิตป้าดานะคะ เกาะติดชีวิตป้าดาเดี๋ยวนี้เริ่มดังแล้วเพราะว่าตั้งแต่ทำเกษตรพอเพียงคนก็เริ่มแบบนำไปปรับใช้นะคะไปปลูกนู่นปลูกนี่ตามป้าดาเยอะแยะเลย FC นะคะ วันนี้ใครจะตามป้าดาทันบ้างเอ่ยป้าดาขุดสระเลี้ยงปลาแล้วนะคะ <laughs> ขุดสระเลี้ยงปลาแล้วนะคะเดี๋ยวป้าดาจะพาเราไปอีกสระหนึ่งเนาะกับการบูรณาการ พื้นที่ใหม่อันนี้เป็นพื้นที่เก่านะท่านผู้ชม
ค่ะหวัดดีอาสาว
เป็นพื้นที่เก่า
เดี๋ยววันนี้ ป้าดาจะทำหมกขี้เหล็กให้ดูให้กินนะคะให้ชิมว่ามัน
ค่ะ
มีอะไรใส่บ้าง
จ้า
คุณยาย
เดี๋ยวลูกๆจะได้จำไว้ทีหลังจะได้ทำเป็น
ค่ะ คุณยายบอกอาสาวเนี่ยสวรรค์เขาว่าเฮ็ดอีหยังกันคะ
โอ้
อธิบายหน่อยคุณยาย
มื้อนี้มีความสุขหลายอีหลาเอ้ย
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเขาว่า เฮ็ดอีหยังน้อ
ความสุขบ้านๆลูกหลาความสุขบ้านๆ เวียกตอนเช้าของเอื้อยยังสี่แหละ
ยามเช้า เขามีภาระบ่แม่นเบิ่งคนนะมาเบิ่งป่าอีก <laughs> ภาระเรา มาดูบ่อปลาเพิ่น คุณน้าเห็นหรือยังจ้าที่วันก่อนที่เพิ่นเอาไปย่างให้แล้วเอิญเอาเบาทิดมา <laughs> มาถึงจังหวัดก็เลยเอิญเรามาให้เอามาเอาปลาเอากบไว้ก่อน แล้ว ดีแล้วมีความพอดีว่าให้เขาได้มาเล่นด้วยค่ะคิดถึงคุณน้าคิดถึงน้าทัศน์ก็เลยมาที่บ้านว่าสั่นก็เลยเห็นเรามา เอาปลาขึ้นแล้วก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวหนูหวานเองค่ะวันนั้น <laughs> บอกว่าเออมาทานน้อยจะทำอาหารเลี้ยง จะเลี้ยงคุณน้าเราก็เลยบอกว่าโอ้อีก2 ปีหลานเรียนจบข่อยสิกลับไปอยู่น้ำเด้อ <laughs> อ้าวบอกเอื้อยเจ้า เขาบอกว่าอีก2 ปีหลานเรียนจบข่อยสิไปอยู่น้ำเด้อเราบอกว่า
จ้าโอเคโอเคโอ้อยู่กรุงเทพมันดีแล้วอีหลา อยู่บ้านนอกอยู่บ่ได้ดอกจังพวกเธอนักธุรกิจ ขอให้พี่อยู่คนเดียวเธอดูปลาอย่างนี้อย่างนี้ตามคนไม่มีสามี <laughs> เอาตัวนี้เป็นสามีนะคะ
โอ้ยครูบาเราก็บอกว่าอยากเขากล่องน้ำกดอนุญาตเนี่ยอาจารย์พอดีกำลังบุญว่าอยู่น้ำปลาอยู่ขออนุญาตขอประทานโทษอย่างไรอาจารย์
เดี๋ยวมันก็กินยังมันก็ได้ทานยังไม่ครบตัวนะเนี่ย
ขอประทานโทษ สงกรานต์สิเดี๋ยวไปกินปลาบ่อโอ้อาสาวเขา ข่อยเอาขึ้นมาว่าหนึ่งซีโตนั่นแบ่งให้อาบาวน้ำไปเฮือน มัน